การันตีก็คือ ถ้าลอยครบ ห้าสิบ ครั้งแรกเนี่ย เราถึงจะได้น้องกระต่าย Fairy Rabbit หรือว่าเราจะแบบคลิกเดียวแล้วก็ได้เลยอย่างนี้ Easy Card เติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัย ทันใจสายกาชา ต้อง Easy Card ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ บอกเลย Easy มาก สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MellowMae นะครับ กลับมาอยู่กับเกม ROX Next Generation กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ROX ของเรามีกิจกรรมใหม่อัปเดตเข้ามานะครับนั่นก็คือกิจกรรมพรแห่งคงคานะครับ หรือถ้าเรียกภาษาบ้านเราก็คือกิจกรรมลอยกระทงนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตแบบรวดเร็วให้เพื่อนๆเข้าใจว่ากิจกรรมพรแห่งคงคาเนี่ยมีอะไรบ้างทำยังไงบ้างและของรางวัลเป็นอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆมาอยู่ด้วยกันอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีออฟสวัสดีพี่แบงค์หนะครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
อ่าคือตอนนี้ออฟกับพี่แบงค์นี่ทำกิจกรรมไปเรียบร้อยนะครับ วันนี้จะมาเสริมให้เรานะครับ ซึ่งกิจกรรมเราแรกนะครับก็คือเราเปิดหน้าพรแห่งคงคาขึ้นมาเลย ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ หน้า หน้าแรกก็คือเป็นหน้าที่แบบเอาไว้เคลียร์ quest ใช่ไหมในการทำกิจกรรมเพื่อรับของคร่าวๆไปก่อน แต่ตัวเนี้ยเพื่อนๆไม่ต้องระแวงเหมือนพวก quest เก่าๆที่เวลาทำแล้วถ้าเราไม่กดรับ มันจะไม่รับใช่ไหมมันจะไม่ไปอันต่อไปให้ ในอันนี้ก็คือมันสามารถ stack ต่อให้เราได้เลยใช่ไหมสำหรับออฟกับพี่แบงค์ที่ลองทำมาแล้ว
อืม อย่างใช้โอดินเกินมันก็เดี๋ยวผลลัพธ์มันก็นับต่อให้อยู่ดี
อ่าเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับ อันนี้ก็คือหน้าสำหรับทำรายวันทำไปเรื่อยๆ เพื่อเคลียร์ของลับนะฮะ ส่วนอันที่สองก็คือหน้าประดิษฐ์กระทงนะฮะอ่าเราจะประดิษฐ์กระทงเพื่ออะไรครับ เพื่อที่เราจะนำไปลอย ซึ่งตรงนี้ผมก็มีการซื้อของทำกระทงมาเล็กน้อยแล้ว เพื่อเดี๋ยวจะลอง test ลอยให้เพื่อนๆดูนะ ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะกดทำทั้งหมดไปเลย เพราะมันใช้กระทงประเภทเดียวอยู่แล้วถูกไหม
ใช่
โอเคครับ
ใช่
ปึ้ง กดประดิษฐ์ทั้งหมด ผมได้กระทงเล็กมาแล้วทั้งหมด สิบสอง อันนะ แล้วก็อันนี้
อ่าแล้วก็ไปกด
อันนี้ใช่ไหม
ไปกดข้างบนน่ะเออแล้วก็กด
นี่
นั่นน่ะข้างบนน่ะอืม
โอเคแลกเป็นกระทงหรูหรา
ห้าอันได้หนึ่งอันใหญ่
อืม ต้องแลกใช่ไหมครับ อันนี้
ต้องแลกครับ
โอเค
เนี่ยเห็นไหมมันจะมีทับห้าเนี่ยได้มาสองอันเพราะเมื่อกี้เรามีสิบสองกระทงเล็ก
อ่าได้มาสอง อืมอืมโอเค ก็คือเราแลกมาแล้วทีนี้ อ่า กิจกรรมไหนที่เราทำเสร็จก็กดรับของนะครับ นี่เห็นไหม มัน stack ไว้ให้นะ เพื่อนๆไม่ต้องห่วง กดแลกทีเดียวเยอะๆไปได้เลย อ่า ประมาณนี้ ส่วนหน้านี้ก็คือเป็นแพ็คพิเศษสำหรับคนที่อาจจะไม่สะดวกในการทำหรือรีบนะครับ ก็คือเป็นการซื้อของเพื่อมา craft กระทง ถ้าเกิดใครที่ซื้อแพ็คใหญ่สุดก็คือการันตีแน่นอนว่าอันนี้ได้ครบ ห้าสิบ ครั้ง จะสามารถได้ของรางวัลของเราไปเลยก็คือของของกิจกรรมนี้คือสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ Fairy Rabbit ถามว่าเจ้าตัว Fairy Rabbit นี่เหมาะกับใครนะครับ เหมาะกับสาย พี วี พี ที่เป็น ถ้าให้ผมมองนะตัวนี้จะคล้ายๆกับตัวสลามแล้วกัน แต่ตัวสลามเนี่ยจะเหมาะกับคนที่ค่อนข้างมี เอช พี เยอะในระดับหนึ่งแล้ว เพราะตัวมันจะเพิ่ม Max เอช พี แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี ส่วนตัวนี้จะได้ตรง P Def กับ M Def เข้ามาเหมาะสำหรับคนที่อาจจะแบบเลือดไม่ได้เยอะ อาจจะทำให้ยืนในในไฟได้นานกว่านะครับ ส่วนตัวพรสวรรค์ของน้องเนี่ยจะเป็นเพิ่ม Final Damage Bonus กับ Final P Damage Reduction นะครับ ส่วนตัวนี้คือถ้าเพื่อนเราในตี้มีคนเดียวก็คือได้ buff ทั้งตี้เลยนะ เขาจะเขียนเลยว่าให้ buff แก่เจ้าของและสมาชิกในปาร์ตี้ทั้งหมด ตัวนี้ถือว่าถ้าเกิดทั้งตี้มีละก็ใช้ตัวเดียวก็พอครับ ไม่จำเป็นต้องแบบใช้ทั้งห้าคน อืม และเดี๋ยวเราจะลองมาเริ่มลอยกระทงให้ดูนะครับ เอาแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเราจะเริ่มลอง test ลอยกระทงให้ดูนะ แต่เห็นเพื่อนๆจะเห็นว่าเนี่ยถ้าเป็นกระทงเล็กมันจะยังลอยไม่ได้นะ ต้องใช้เป็นกระทงใหญ่นะครับ หลังจากกดใช้ปุ๊บ มันก็จะพาเราไปเลย ตรงนี้ อ่า ต้องใช้กระทงหนึ่งร้อยห้าสิบครั้ง ถึงจะได้รับรางวัลการันตี ก็คือถ้าลอยครบ ห้าสิบ ครั้งแรกเนี่ย เราถึงจะได้น้องกระต่าย Fairy Rabbit ถูกไหม รูปแบบจะเป็นแบบนี้นะครับ
อันนั้นอันนั้นคือการันตีแต่เราก็มีโอกาสแบบว่าลอยครั้งเดียวก็ได้นะแต่โอกาสแค่แบบสองเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
เฮ้ย
อืมประมาณนั้น
อ๋อ เป็น rate ในการ drop ใช่ไหม
ใช
โอ
อืม
่
้ย สุดยอด สองเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนทำจนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง คูณ ห้าสิบ เข้าไป แต่ถ้าโชคดีเพื่อนๆก็อาจจะได้ก่อนนะ หรือว่าเราจะแบบคลิกเดียวแล้วก็ได้เลยอย่างนี้ ก็ได้เป็นแพ็กสัตว์เลี้ยงขั้นต่ำไปนะครับ <laughs> ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็ลอยกันต่อไป แล้วยังเหลืออีกสองอันนะ ก็ครั้งที่ สี่สิบแปด ไป Spirit Stone อันตราย โอ
มีเงาปะ
้ นี่ไงเป็นไอ้นี่ที่อัพสัตว์ <laughs> โอ้อย่างเกลือเลย
อะไรอ่ะ โอ้โห
เอานะครับ ครั้งที่สาม แพ็กสเกลสัตว์เลี้ยง ก็เดี๋ยวเราดูคร่าวๆสามครั้งเราได้อะไรไปบ้าง อันนี้ถือว่าคุ้มอยู่นะ ดีอยู่เป็นใบธาตุ อันนี้ก็จะเป็นหินสัตว์ อันสุดท้ายก็จะเป็นอะไรเนี่ย อ๋อ เกล็ด ก็คือพวกนี้มันจะมีของอยู่หลายๆอย่างนะครับ ก็มันจะเป็นของที่แบบเอาไว้อัพ เน้นเน้นก็คือหลักๆพวกสัตว์เลี้ยงนี่แหละ แต่ถ้าลอยครบ ห้าสิบ ครั้งก็คือได้เลย ประมาณนี้นะครับ กิจกรรมนี้ไม่ได้มีอะไรมาก ไม่ได้ยากเป็นพิเศษ แต่ที่สำคัญเลยก็คือเพื่อนๆอย่าลืมไปนี่นะครับ เผาโอดิน ดาวบนฟากฟ้านะครับ คือเผาโอดินเพื่อรับชิ้นส่วนต่างๆนะฮะ ในการที่จะเอามาประกอบทำทำเจ้าตัวกระทงนั่นเอง ก็คือจะช่วยเพื่อนๆประหยัดได้ นอกจากทำ quest แล้วก็คือเปิดมาทำ quest ประดิษฐ์แล้วก็เผาโอดินนะครับ เพื่อมาประดิษฐ์แล้วก็มาลอยนะฮะ กิจกรรมไม่ได้มีอะไรมากก็คือถ้าครบ ห้าสิบ เพื่อนๆก็จะได้เจ้าสัตว์เลี้ยงไปเลย เรามีอะไรอีกไหมผมว่าน่าจะครบถ้วนแล้วกิจกรรมนี้
ของของที่ได้จากกระทงมันก็มีของดีๆนะแต่เรทมันก็จะต่ำหน่อย
อื
พวกอัปเกรดสี่อัปเกรดห้าอะไรเงี้ยก็มีมีให้เลือก
ม อ๋อ ครับครับแปลว่าจริงๆของอ่ะก็ต้องวัดดวงกันนะเพื่อนๆมันมีทั้งของดีของกากก็หวังว่าเพื่อนๆจะลอยกระทงแล้วได้ของดีๆกันแล้วก็ได้สัตว์เลี้ยงมาโดยอาจจะแบบไม่ต้องถึงห้าสิบรอบก็ได้
แต่ส่วนตัวได้แต่ของกากอะลอยไปประมาณสิบรอบแล้ว
<laughs> ปกติปกติ โอเค คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรมาก ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสงสัยหรือมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามได้นะ พวกผมคอยตอบอยู่แล้ว ยังไงคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะ ยังไงถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง MellowMae ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ